อ้าว ก็นึกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีแค่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวที่รั่ว หลังจากแพ้อาร์เซนอลคาบ้านไป หนึ่งศูนย์ กองหลังก็รั่วแถมหลังคาสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแม่งก็รั่วเข้าไปอีกแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่วันจันทร์คู่ดึกเลยทีเดียวแอสตันวิลล่าเสมอกับลิเวอร์พูลไปสามประตูต่อสามนี่พวกนายเองก็รั่วได้เหมือนกันเหรอเริ่มเกมมาได้แค่หกสิบห้าวินาทีเท่านั้นก็เอาเลยสำหรับเอมี่มาร์ติเนสประตูแชมป์โลกของทีมชาติอาร์เจนตินาบอลฉลับก็จริงเข้าซองด้วยแต่ซองดันแตกไงพอซองแตกปุ๊บก็จะเอื้อมมือไปคว้าอีกรอบแต่มือก็อยู่ไม่ถูกที่ไปชกบอลเข้าประตูซะอย่างนั้นโอ้โห แฟนบอลแอสตันวิลล่าเนี่ยรั่วกันตั้งแต่หัววันเลย เจอดอกนี้เข้าไปแต่หลังจากนั้นไม่นานนะเกมรับของหงแดงลิเวอร์พูลก็รั่วเช่นกันเทกันเข้าไปอยู่ในกรอบหกหลาหมดเลยไปตามประกบคนในกรอบหกหลากันหมดลืมดูข้างหลังยูริติลมันโล่งๆโจ้งๆอยู่คนเดียวก็ซัดประตูตีเสมอให้แอสตันวิลล่าได้แบบสวยสดงดงาม สองประตูแล้วนะเกมรับของพวกเธอทั้งสองทีมเนี่ยก็รั่วเหมือนแมนยูเช่นกันแต่ทางแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ไม่ยอมให้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลรั่วอยู่ทีมเดียวมารั่วรอบที่สองอีกโอ้โหโจโกเมสเติมขึ้นมาเป็นโรเบโตคาร์ลอสเลยเปิดเข้าไปแบบเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านเอมี่มาร์ติเนสปัดไม่พ้นก็เรียบร้อยซ้ำจ่อๆโล่งๆเข้าไปสำหรับโคดี้กักโปขึ้นนำอีกแล้วลิเวอร์พูล สองหนึ่ง หลังวิลล่าเนี่ยก็ไม่เอาอะไรเลยน่าเสียดายจริงๆจะได้ไปบอลยุโรปแมนยูอยากไปด้วยซึ่งพอลิเวอร์พูลขึ้นนำ สองหนึ่ง เนี่ยก็กลัวว่าแอสตันวิลล่าจะเหงารั่วอยู่ฝั่งเดียวไม่ได้ลิเวอร์พูลก็ต้องรั่วกันต่อนี่ลูกนี้เลยรั่วให้แอสตันวิลล่าโผล่ขึ้นมาในกรอบเขตโทษสามคนแล้ววิลล่าเนี่ยควรจะได้ประตูตีเสมอ สองสอง โคตรๆเลยเปิดให้ขนาดนี้โล่งๆขนาดนี้แฟนบอลเนี่ยการันตียังไงก็เข้าสรุปสุดท้ายเดียโก้คาร์ลอสแปรออกและแปรข้ามคานด้วยประธานโทษกูเป็นแฟนวิลล่าเนี่ยกูเจอดอกนี้เข้าไปเนี่ยกูจะรั่วทีมกูเป็นอะไรเอมี่มาร์ติเนสก็คนหนึ่งแล้วนี่เดียโก้คาร์ลอสมึงจ่อจอยังไม่เข้าอีกแล้วพอวิลล่ายิงจ่อจอแบบนั้นไม่เข้าอดตามตีเสมอ สองสอง เริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่ถึงสามนาทีเท่านั้นแหละจะเร็วคอนซ่าครับมงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาเรียบร้อยมงย้อยๆข้ามเอมี่มาร์ติเนสเข้าไปแบบสวยสดงดงามฮาวิเอเลียตได้แอสซิสต์ด้วย ไม่มีใครประกบเลย และตัวน้องก็สูงสูง เทคขึ้นคนเดียวแบบนี้ก็ไม่เหลือเกมรับวิลล่ารั่วอีกแล้ว แล้วพอลิเวอร์พูลขึ้นนำ สามหนึ่ง เนี่ยก็น่าจะจบด้วยสกอร์นี้นะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยไปติดล้ำหน้ากันซะเยอะ แต่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เริ่มจากจังหวะนี้เลยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รับบอลหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตัวเอง แต่ว่าจังหวะพลิกบอลบอลมันลั่น เจอดักได้บอลไปเข้าทางจอห์นดูรานตัวสำรองของวิลล่ากดเปี้ยงหายเข้าไปเลยตามมา สองสาม อื้อหือแต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่าทันหรอก เพราะว่าเวลามันจะจบแล้ว แต่ที่ไหนได้อะหลังจากนั้นไม่ถึง ห้า นาที คนเดิมเลยจอห์นดูรานไม่ได้ตั้งใจยิงเลยกำลังวิ่งทำทางรอเพื่อนจ่ายบอลให้อยู่ อยู่ดีๆ เพื่อนก็จ่ายบอลยัดมาโดนหัวเข่า เด้งข้ามหัวอลิซงเบเกอร์เข้าไป กลายเป็นประตูตีเสมอ สามสาม ซะอย่างนั้น โอ้โห ลูกยิงผีจับยัดแท้ๆ เจอแบบนี้เข้าไปเด็กหงเนี่ยอยากจะรั่ว สรุปสุดท้ายจบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยทางฝั่งแอสตันวิลล่าก็ได้จอห์นดูรานเนี่ยช่วยเอาไว้ยิง สอง ประตูจนทำให้ทีมเสมอกับลิเวอร์พูลไป สามสาม ไม่แพ้คาบ้านเหมือนแมนยูนะ และโอกาสที่แอสตันวิลล่าจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็สดใสมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้นำสเปอร์อยู่ ห้า คะแนน เออ เอาเอาใจช่วยให้แอสตันวิลล่าได้ไปเล่นนะ ส่วนแมนยูไม่ต้องพูดถึงฤดูกาลหน้าจะได้ไปเล่นที่ไหนนอกอังกฤษหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอ้ยเด็กผีเจอรั่ว แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะจากกันไป ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าก็เป็นได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะ กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน ใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ เอาวะเด็กผีอย่างน้อยๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาทิตย์นี้ก็มีคนรั่วเป็นเพื่อนเราด้วย สอง ทีม นั่นก็คือแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลนะ ส่วนแมนยูเนี่ยแฟนบอลทีมอื่นไม่ต้องห่วงครับ รั่วมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลยันท้ายฤดูกาลแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยรั่วยันหลังคาสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วครับ โอ้โห เด็กผีเนี่ยจะรั่วนะ อ้าวถามก่อนก่อนจะปิดคลิปนี้ เด็กหงรู้สึกยังไงกับผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา เฉยๆแล้วไม่ซีเรียสแล้วปงแล้ว รู้สึกแค่อย่างเดียวว่ามันใกล้จะจบเวลาของเจเกนคอปแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ